ว่าให้รอ แต่เกิด3 โมงก็ดีนะแกนอนเสร็จแล้วเข้าไปหากัน
ไม่เปิดให้เรานะครับเขาไม่เปิดให้เรา แล้วมาบอกเราเมื่อวานเนี่ยคือวันเนี้ยวันสุดท้าย
เปิดประชุม
มันก็เลยเกิดปัญหา
ถามนี้เลยก็ได้
สวเป็นกำลังใจให้
วิธี
แจ้งนะครับว่าเราท่านสท
สวัสดีครับผมสทสาธิตบุญเสริม สมาชิกเทศบาลบางปะกงกรุงเทพครับ
นัทเดชาธรมาถูครับครับก็สมาชิกเทศบาลบางปะกงเทศบาลครับ
นามสกุลปันตุ
พันธุครับ
ครับสวัสดีครับ
เดียวไม่พอต้องพูดเลย
ผมสทสุวรรณกิจนาคครับสมาชิกสภาเทศบาลบางปะกงเทพรังสรรค์เขต2ครับหรือสทวันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจตนาธรรมเอกครับสมาชิกสภาเทศบาล
ครับผมจิรายุพัฒนาสมาชิกสภาเทศบาล ตำบลบางปะกงกรุงเทพ
ครับครับ
ต้องทำยื่นกระทู้ถามผมบอกผมไม่ได้ยื่น ผมต้องการแค่จะพูดปัญหาของชาวบ้าน และสิ่งที่ชาวบ้านเนี่ยเขาฝากถามมาผมก็จะถามให้สิ้นข้อสงสัยเขาก็ไม่ฟัง ในขณะที่ผมยังพูดอยู่ก็เริ่มทยอยออก
มีผู้มาประชุมครบทั้ง12คนนะ
ครบครับ
ประธานสภาหนึ่งรองประธานสภาหนึ่ง
ครับ
แล้วก็
เลขา
เลขาสภาเป็นใครอยู่ฝ่าย รัฐบาลกี่คนพวกเรากี่คนนี่คุยเรื่องเราคุยเรื่องหาข้อมูลก่อนนะเราคุยก่อนเดี๋ยวเราคุยเรื่อง
ข้อมูลเทศบาลผมเนี่ยพื้นฐานเนี่ยไม่มีค้านครับ จะร่วมกันหมดเลยเพราะทำมาด้วยกันประมาณ2 ปีนะครับพอปีเนี่ยพอเข้าเริ่มเข้าปีที่3เนี่ยเหมือนจะใกล้ๆกับเริ่มจะหาเสียงใหม่หรืออะไรเงี้ยนะครับมันก็มีการท้าบทามกันว่าเป็นจะระหว่างว่าจะไปอยู่ฝั่งไหนไงแต่ทีเนี้ยมันในเรื่องตรงเนี้ยหัวที่พวกมึงนะไม่ทำอย่างนี้มันไม่ได้เราก็พูดตลอดว่าพวกผมอ่ะถ้าอยู่ในท่านยังเป็นฐานนายกอยู่เข้าทำงานเนี่ยผมก็ให้ความเคารพให้ความนับถือเหมือนคือปกติ คือหลังจากหมดวาระแล้วนั่นคือเป็นการแข่งขันท่านต้องดูตรงนี้ไม่ใช่ท่านเอามารวมกับในฐานะที่เรายังเป็นสทยังเป็นนายกกันอยู่ เอามารวมกันหมดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับและคนเดือดร้อนคือประชาชนพวกผมไม่เดือดร้อนเราถนนทางอะไรเนี่ยผมออกซอยนู้นซอยนี้ได้แต่ไอ้วาระที่ว่าถนนของคนในชุมชนตรงเนี้ยทำไมเขาไม่ทำให้ นะครับท่านจะมาแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอย่างนี้มันไม่ถูกอะครับมันไม่ถูก
และในสภาก็แค่จะอภิปราย
เราอภิปรายเนี่ยคือขออภิปรายข้อที่6เนี่ยคือหนึ่งตั้งกระทู้ถามว่าทำไมไม่ได้ แล้วก็อภิปรายว่าอภิปรายในส่วนที่ว่าถนนเส้นนี้ งบประมาณมันตกแล้วทำไมไม่ทำมันติดเรื่องอะไรนะครับ ผู้รับเหมาเข้าหรือยังเราก็ถามเพื่อเป็นจะได้
ตอบชาวบ้าน
ตอบชาวบ้าน
เราก็จะถาม
ไม่เพราะอะไรช้าเพราะอะไรเนี่ยเราจะถามเนี่ย
หาทางออกร่วม
หาทางออกร่วมกันเพราะการที่หาทางออกร่วมกันที่สุดดีที่สุดก็คือในสภาเพราะหนึ่งผมยื่นคำร้องท่านก็ไม่ทำ ส่งไปในข้อความกลุ่มที่เป็นรายกลุ่มของเทศบาลท่านก็ไม่ทำท่านก็เฉยท่านก็นิ่ง ก็เลยต้องการมาพูดกันเพื่อจะให้รู้เหตุรู้ผลกันในสภามันจะได้จบนะครับแล้วประชาชนเขาจะได้รู้ด้วยท่านกลับปิดปากพวกผมปิดปากประชาชนอย่างเงี้ยมันไม่ถูกครับ
ไม่ทำแต่ผมก็เราก็ทำด้วยตัวเอง
กับประธานสภาใช่ไหม
หมายถึง
ไม่ถึงว่าที่เรา
ผู้บริหารเขา
ผู้บริหาร
ผู้บริหารเขาเป็นคนทำผมก็ ส่วนมากก็จะเอาปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยมาพูดนะตรงเนี้ยมันเป็นที่เดียวที่ผมพอจะทำอะไรได้มันก็บันทึกส่งจังหวัดเลยอย่างที่ว่าใช่ไหม แต่ที่เนี่ยเขาไม่ให้ผมพูดแล้วเมื่อคืนเขามาชี้แจงว่า มีอะไรก็ให้ขอไปจะได้ทำผมก็เลย ถามเขาเนี่ยลองเปิดคำร้องดูครับว่าผมส่งกี่เรื่องท่านทำหรือเปล่าเขายังตอบผมไม่ได้
รอยก็อันใหญ่
ความเดือดร้อนของประชาชน
ครับคือคำร้องที่เป็นเอกสารเนี่ยครับ
เหมือนกับร้องว่าช่วยซ่อมตรงนี้ดีช่วยชี้แสว่าไฟฟ้าดับตรงไหนอะไรอย่างนี้
ใช่ครับถนนไม่หลุดไม่ตกให้ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นอย่างนี้แล้ววันนี้ที่พวกผมมาเนี่ยก็คือ เพราะว่าท่านจะปิดปากปิด พวกผมเนี่ยปิดหูปิดตาเพื่อไม่ให้ผมอภิปรายเนี่ยคือท่านประธานเนี่ย ทำเกินไปเหตุนะครับทำ
ผมว่า
แล้วท่านอยู่มาไม่เคยทำแบบนี้ครับครับ
แล้วก็คือ น่าจะผิดระเบียบ ข้อบังคับประธานน่าจะทำผิดระเบียบข้อบังคับการประชุมซะเองหรือเปล่าแต่ที่ลงอะไรไว้ใช่ไหม
คำร้องเป็นลักษณะนะครับแล้วจะมีตาประทับครับแต่เขาก็ไม่ทำให้ แต่อันเนี้ยทำผมที่ทางสุข
แต่
คำร้องทั่วไป
การประชุมล่าสุดเขากลับลงไว้ก่อน
ครับ
เขากลับลงว่าไม่มี มันลงล่วงหน้าเขาไม่ทำไม่เข้าใจว่าเขา
ไม่มีความเกิดผลทาง
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
แล้วถึงเวลาเขาก็เชิญปิด
ผมเก็บเป็นหลักฐานแล้วว่าผมได้ยื่นแล้ว
ก็รวบรวมเอกสารส่งที่ ยิ่งให้หญิงคุกอ่ะอันนี้คือส่วนตัวเลยยกตัวอย่างส่วนตัวนะครับ
ในพื้นที่เขาน้ำท่วม
ครับมีน้ำท่วมทะเล
โรงพยาบาลบาง
และยิ่งช่วงนี้
หลังโรงพยาบาล
อ๋อเส้นบางปลา
ใช่ครับ
นะครับในซอยติดแม่น้ำ
งานช่างไม่เคยมาน้ำท่วมเลย
มันจะเละ
วันพระ
ตั้งแต่ตลาดลาว
เทศบาลบางปะกงอย่างเดียวในเคยไก่แดงใช่ไหมเดี๋ยวว่าบางปะกง
ใช่ครับ
ตำบลบางปะ จริงๆเลยอ่ะพื้นที่จะน้อยเป็นตลาดครับเป็นตลาดเดิม
ประชากร
เป็นสุขาเดิม
เดิมครับ
ไม่ใช่ครับสุขาเดิมใช่
เราเป็นอบต
อันนี้คืออบตเดิม แล้วมันก็มีพื้นที่เยอะแล้วมันมีทั้งอุตสาหกรรมมีทั้งเกษตรกรรม มีทั้งปากน้ำจืดและปากน้ำเค็ม
ใช่ครับถูกต้อง
ไปเยอะมากครับมันมีปลาตากมีก็ต้องเลี้ยงปลาได้เยอะก็เลยของ
คนมากเลยแต่พอมันเจอเรื่องเนี้ยผมว่ามันเกินไป ครับเลยต้อง
คือถ้าฟังแล้วเหตุที่เกิดเรื่องไม่ความเหมือนกันว่าประธานสภาสั่งปิดการประชุมเร็ว
ใช่ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมผมฟังดูแล้วคือน่าจะประมาณนี้แหละ
เรายังไม่ได้คุยศึกษาหรือว่า
คือไม่ได้เปิดโอกาสให้
คือว่าทำผิดนะครับ ไม่เปิดโอกาสไม่ได้ผิดวาระ
นะฮะเรื่อง
คือมันไม่เคยมีแบบนี้ครับ
ทุกทีครับแล้วทุกทีท่านก็ให้
นี่ครับให้พูดท่านจะให้พูดท่านจะชี้แจงหรือไม่ชี้แจงก็เรื่องของท่าน
วันนี้มาลงในหนังสือด้วยว่าไม่มีวาระที่6ในเมื่อท่านยังไม่ถามเลยว่าวาระที่6มีไม่มีแต่ลงในหนังสือเลยว่า
ไม่เรามีวาระการประชุมครับท่านแจกให้ท่านมันต้องมีเขียนไว้ว่า
นี่ครับมีครับ
ตามปกติมันก็ต้องมี1 2 3 4อะไรอย่างนั้นสุดท้ายคือเรื่องอื่นๆที่ผม
ใช่เขาบอก
เขาลงไปก่อนล่วงหน้าได้ยังไงผมยังงงเลยปกติมันรู้กฎหมายอะไรระเบียบตรงเนี้ย
คือพี่เลี้ยง
เขาทำไมไม่แนะนำนายกหรือแนะนำประธานในส่วนเนี้ยเขามีส่วนเกี่ยวข้องไหมครับ
ก็คือถ้าว่าเท่าที่ผมฟังดูแล้วคือเลขานุการสภามาจากสทนะครับเป็นโดยตำแหน่งเนาะแต่ เขาเราเรียกว่าคือกิจการสภานะครับกิจการสภาเนี่ยปกติแล้วเนี่ย ตัวท่านเลขานุการหรือท่านสทท่านคงไม่ต้องมานั่งพิมพ์งานเองหรอกท่านก็จะเป็นทีมงานที่เรียกว่าเจ้าหน้าที่เทศบาลคือพนักงานเทศบาลเขาก็ต้องมอบหมายพนักงานเทศบาลไว้ผมไม่รู้ว่าเขามอบหมายใครโดยมากอาจจะเป็นสำนักปลัดนั่นแหละนะครับเป็นทีมงานเลขานุการพูดง่ายๆเจ้าหน้าที่แต่ที่เราถามว่าเอ๊ะถ้าไม่ได้นำเสนออะไรหรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องเราไม่รู้ข้อเท็จจริงเนาะแล้วก็ต้องไปดูข้อเท็จจริงว่าเขามีการเสนอร่างแบบไหนแล้วก็ตัดออกไหมอะไรไหมนั่นแหละที่อยู่ในกระบวนการการสอบข้อเท็จจริง
ครับ
บอกเราสินะ
บอกมาดิผมไม่ได้ไปบอกประชาชนผมถูกว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ผมแล้วก็ถามอีกอ้าวพอแจ้งไปแล้วทำไมไม่ทำให้ไฟดับตรงเนี้ยตั้งกี่เดือนแล้วไม่ทำเอ้าผมจะตอบอะไรเนี่ย
เนี่ยก็ถนนอย่างถนนในหมู่15อย่างเล็กขนาดนี้แต่ว่าโครงการเนี่ยผ่านแผนผ่านระบบทุกหมดแล้วเหลือแค่ผู้รับเหมา เข้ามาประมูลตอนนั้นที่เขาแจ้งนะครับ
ที่มาแจ้งมาเนี่ยคือเขาไม่รับฟัง
ชาวบ้านเขาถามเราว่าทำไม
ปิดสภาหนี
จ้างเขาจะทำให้เพราะว่าอยู่ในเทศบาลแล้ว
ปิดสภาหนี
แล้วมันมีบางโครงการที่ว่าเสนอ ที่หลังของโครงการถนนเส้นนี้กลับได้ทำแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วถนนเส้นเนี้ยที่ประชาชนใช้หลักทำไมไม่ทำไปทำเพื่อไปทำทำไม
โครงการท่านก็อยู่ในเทศบัญญัติ
ใช่ครับเรียบร้อยแล้วครับแต่ยังไม่ทำแล้วผมก็ถามจะถามเขาไม่ตอบแล้ววันนั้นผมถามในไลน์เทศบาล ในถามในรายเทศบาลก็ไม่มีคำตอบจนสมาชิกด้วยกันที่เป็นฝ่ายของคือตอนนี้คือแต่ก่อนฝ่ายเดียวกันแล้วตอนนี้เป็นฝ่ายของเขาเนี่ยมาตอบแทนว่า ตอนนี้รอผู้รับเหมาว่าเซ็นสัญญาอ้าวแล้วทำไมไม่ผมถามไปตั้งกี่รอบแล้วทำไมท่านไม่ตอบผมท่านตอบเฉพาะในกลุ่มของท่านเหรอครับให้ไปบอกประชาชนเฉพาะกลุ่มของท่านเหรอ มันก็ไม่ใช่ครับแล้วที่ตั้งใจหลักๆคือเรียกประชุมเนี่ย25ที่ผ่านมาการก็ถามในสภาแล้วว่าขั้นตอนจะถามผอ.กองช่างว่าขั้นตอนถึงไหนแล้วกองช่างเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาก็ปิดปากเรานะครับเขาก็ปิดปากไม่พูดไม่พูดไม่อะไร ซึ่งเคยจะทำแบบนี้ครั้งหนึ่งแล้วเมื่อประชุมเมื่อในรอบที่ปลายปีธันวาคมทำแบบนี้ครั้งหนึ่งพวกผมก็ประท้วงกันเขาว่าให้พูดต่อแต่รอบนี้ประท้วงแล้วเขาไม่ยอมเขาลุกหนีเลยพวกพอประธานสภาเนี่ยพอปิดปุ๊บเนี่ยเขากระจายกันหมดเลยลุกกันหมดเลย นะครับ
บางทีนะผมก็คิดไปเองหรือเปล่านะว่าเขาไปรู้ข้อมูลมาว่าพวกผมและเพื่อนสมาชิกจะพูดอะไรที่ว่า มันจะเป็นการแสลงใจหรือเปล่า <laughs> ผมไม่รู้นะ
จะพูดอะไรที่เขาเหมือนเขาคิดอาจจะคิดว่า พูดอะไร ที่เขาทำผิดอ่ะกระทำผิดอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาเพิ่งกระทำผิดมา
มีประชุม
เช่น เขาเอา
ไม่มีผมอยากจะไม่มี
แต่ผมไม่ได้ร้องนะ
เขาไม่ให้
ที่ไม่กี่วันเนี่ยเขาเอารถป้องกันเนี่ย ไม่รู้เอาไปรับจ้างหรือไปหาเสียง ในข้ามเขตไปเทศบาลบางปะกง ซึ่งตัวเองเป็นบางปะกงเทพ เอาไปดูดท่อตันเอาไปทำถึงในร้านหมูกระทะ
ไปร้านในร้านหมูกระทะเลย
ระยะเวลาที่ผมเขียนคำร้องไปประมาณ2 พฤศจิกายน66ครับเนี่ย ผมว่าชาวบ้านเราทำอย่างนี้กันเองผมก็ไม่เคยว่า
จะต้องรีบทำในเรื่องผลประโยชน์ของชาวบ้านในเทศบาล
แล้วผมบางทีผมจะถามเขาจะว่าไอ้การแก้ปัญหาเชิงรุกของท่านเนี่ยเมื่อไหร่ท่านจะลุกไปแก้ปัญหาต่างๆที่ผมพูดสักที
มันบางทีมันดูผลต่างมันเห็นชัดๆแบบเนี้ยแต่เราเนี่ยและเรื่องเนี้ยมันเป็นปัญหาสะสมมานานแต่ผมไม่เคยที่จะไปร้องเรียนหน่วยงานไหนเลยก็คือรักษาหน้าตาเทศบาลไว้ครับก็คือก็ควรจะพูดกันภายในอย่างเดียวแล้วก็พูดกันเวลาประชุมสภาทีผมก็บอกเขาว่าทำไมไม่ถ่ายทอดให้ประชาชนได้บ้างอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ถ่ายไม่อะไร
ที่ไปกำกับดูแลในส่วนของเราเนี่ยเอามาในอำเภอนะครับท่านมายื่นหนังสือนี้เดี๋ยวผมก็จะรับเราก็รับในนามผู้ว่าไว้เดี๋ยวก็จะส่ง ก็จะนำเสนอท่านผู้ว่าเพื่อส่งหนังสือของท่านให้นายอำเภอตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามันเป็นมาเป็นไปอะไรยังไง ตรวจสอบทั้งหมดเราก็จะตรวจสอบทั้งหมดว่าสิ่งที่ท่านประธานสภา ตามที่พวกเราว่าทำไม่ถูกมันถูกไหมตามข้อบังคับข้อไหนอะไรยังไงเราจะแจ้งผลให้ท่านทราบไปนะครับปกติเรา30 วัน ก็ประมาณ30 วันรู้เรื่อง
ว่าเชิญขอความเป็นธรรมด้วย
แต่ไม่รู้เรื่องตลาดไม่รู้เรื่อง
ถาม
สทวันนี้เรามายื่นหนังสือเรื่องอะไรครับ
เรื่องเกี่ยวกับท่านประธานสภา ปิดประชุมนะครับโดยวาระอื่นๆ ท่านไม่ได้ถามเพื่อนสมาชิกว่า เรามีเรื่องปัญหาของชาวบ้านที่จะอภิปรายอีกหรือเปล่า ท่านประธานก็ปิดประชุมไปเลยครับโดยที่ผมและเพื่อนสมาชิกก็ ได้ยกมือขึ้นประท้วงแล้วว่าในวาระอื่นๆพวกผมยังมีปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับที่อยากจะฝากให้สภาแห่งนี้พิจารณาแต่ท่านประธานก็ยังคงยืนการคำเดิมว่าปิดประชุมสภาครับวันนี้เลยต้องมาขอความเป็นธรรมที่ท่านผู้ว่าศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราครับ สิ่งที่ผมเตรียมไว้ก็คือปัญหาความเดือดร้อนเรื่องถนนหนทางนะครับของพี่น้องหมู่ 12 ที่เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็ หน้าหมู่บ้านสินงอกงามหมู่ 13 นะครับร่องถนนหน้าหมู่บ้านน่ะเป็นแอ่งซึ่งเกิดจาก ที่เทศบาลนะครับทำโครงการเอาไว้ แล้วก็ไม่ได้ปรับปรุงถนนหน้าหมู่บ้านให้ดีตอนนี้ก็เป็นแอ่งเป็นร่องและชาวบ้านก็ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างยิ่งนะครับคณะผู้บริหารเสนอโครงการต่างๆพวกผมก็ยกมือผ่านสภาไปให้โดยดีครับอาจจะมีปัญหา เล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นบ้างแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่โดนปิดสภาโดยที่ไม่ได้ฟัง เสียงของสมาชิกว่ามีปัญหาของชาวบ้านเข้ามาร้องเรียนอะไรเงี้ยครับเข้ามาพูดในวาระอื่นๆครับ
ประชุมวาระอะไรกันบ้าง
ที่ว่าข้ามเขตที่
ก็ หลายวาระครับ มี รับรองการประชุมเก่าแล้วก็วาระที่พิจารณาต่างๆครับจนถึงสุดท้ายแล้วเป็นระเบียบวาระที่ 6เป็นระเบียบวาระเรื่องอื่นๆที่ประธานสภาต้องถามสมาชิกว่าท่านใดมี เรื่องปัญหาอื่นๆจะอภิปรายไหมแต่ประธานสภาก็ตัดบทบอกว่าไม่มีแล้วก็ปิดการประชุมไปเลยครับ
วันนั้นวันที่เท่าไหร่ครับ
วันนั้นวันที่ 25 ครับ 25 มิถุนาครับเริ่มประชุม 10 โมงเช้าครับ เกือบเที่ยงนะครับ
เดี๋ยวแกก็